โกลเด้นสุนัขแสนดีที่เพิ่งรับมาเลี้ยง ดันไม่ธรรมดา วันเพ็ญเด็กหญิงวัย6 ขวบมองเห็นมันเป็นเพื่อนเล่น แต่ชาลีหมาโกลเด้นตัวนั้น กลับเห็นบางอย่างที่คนมองไม่เห็น ในทุกค่ำคืนที่วันเพ็ญหลับใหล ชาลีจะยืนเฝ้าหน้าประตูห้อง ราวกับจะปกป้องใครสักคน ลิ้นของมันแลบยาวออกมาเหมือนกำลังหอบหายใจอย่างหนัก แต่สิ่งที่ลูกตาสีน้ำตาลคู่โตนั้นจ้องมอง ไม่ใช่ฝุ่น หรือแมลงสาบที่คุณประภาผู้เป็นแม่คิด ชาลีกำลังเผชิญหน้ากับเงาดำทะมึนที่ก่อตัวขึ้นรอบเตียงของวันเพ็ญเงาที่ไม่มีตัวตนในโลกแห่งความเป็นจริง แต่กลับมีพลังงานเย็นเยียบจนขนทั้งตัวของชาลีลุกชัน ใบหูตั้งตรง กรามขากรรไกรกัดแน่น มันคำรามในลำคออย่างดุดันข่มขู่สิ่งที่มองไม่เห็นให้ถอยห่าง คุณประภามักจะดุชาลีว่าเห่าพร่ำเพรื่อ จนธนากรผู้เป็นพ่อต้องเข้ามาห้าม มันอาจจะเห็นหนูเห็นแมลงอะไรก็ได้ครับ แต่ไม่เคยมีใครรู้เลยว่า ทุกครั้งที่ชาลีเห่าเหมือนบ้าคลั่ง คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ของมันกับภูตผีที่พยายามเข้ามาทำร้ายวันเพ็ญคืนหนึ่ง วันเพ็ญละเมอละเมอ พลางชี้ไปที่มุมห้อง ผี ผี ชาลีกระโจนเข้าไปทันที ส่งเสียงเห่าที่ดังกว่าทุกครั้ง ร่างกายมันเกร็งราวกับกำลังต่อยเตะสู้กับอากาศว่างเปล่า คุณประภารีบวิ่งเข้ามาในห้อง เห็นเพียงชาลีที่กำลังตะปบอากาศด้วยอุ้งเท้าหน้าอย่างบ้าคลั่ง พอแล้วชาลี เธอตะคอก แต่ทันใดนั้นเอง แสงไฟในห้องก็กระพริบทีๆแล้วดับวูบลง ความมืดเข้าปกคลุม ท่ามกลางความมืดนั้น วันเพ็ญร้องไห้จ้า กลัว ชาลีไม่รอช้า มันกระโดดขึ้นไปบนเตียง เบียดตัวเข้ากับวันเพ็ญและส่งเสียงเห่าคำรามออกมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงเห่าของมันกลับกังวาน ราวกับมีอำนาจบางอย่างแฝงอยู่ เสียงเห่าที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนจะทะลุผ่านกำแพงออกไป แสงสีทองสว่างวาบขึ้นรอบตัวชาลี สาดส่องเข้าไปในมุมมืดที่วันเพ็ญชี้ทำให้เงาดำที่ก่อกลุ่มอยู่ เริ่มสั่นคลอน และค่อยๆ สลายหายไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องแหลมสูงที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากชาลี เมื่อแสงไฟกลับมา วันเพ็ญก็หยุดร้องไห้ เธอกอดชาลีแน่น ขอบคุณนะชาลี ชาลีเลียใบหน้าของเธอเบาๆ ดวงตาคู่เดิมเต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ มันรู้ดีว่าภารกิจของมันยังไม่จบ แต่คืนนี้วันเพ็ญปลอดภัย และมันจะปกป้องเธอตลอดไป แม้ว่าโลกจะมองไม่เห็นก็ตาม